ความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานในชีวิตไม่ได้เป็นเพียงโชคร้าย แต่เป็นกระบวนการเตรียมความพร้อมสำหรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่า โดยมองว่าคุณคือผู้ถูกเลือกของพระเจ้า สาระสำคัญคือ หนึ่ง ความเจ็บปวดคือสัญญาณ ความเจ็บปวดที่คุณเผชิญเป็นเหมือนคำเรียกจากเบื้องบน ที่กำลังปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ภายในคุณ พระเจ้ากำลังเตรียมคุณนี้ให้พร้อมสำหรับบางสิ่งที่คนทั่วไปไม่เข้าใจ ซึ่งพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่จิตใจฟกช้ำ และทรงช่วยผู้ที่จิตใจสำนึกผิด คนชอบธรรมนั้นถูกข่มใจหลายอย่าง แต่พระเจ้าทรงช่วยกู้เขาออกมาให้พ้นหมด ในสิ่งนี้พวกท่านชื่นชมยินดี ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่พวกท่านต้องทนทุกข์ในการทดสอบต่างๆ นานาชั่วระยะหนึ่ง เพื่อการทดสอบความเชื่อของพวกท่าน อันล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำที่แม้ว่าจะเสื่อมสลายไปได้ ก็ยังถูกทดสอบด้วยไฟ จะได้ปรากฏเป็นที่น่าสรรเสริญ มีเกียรติ และสง่างามในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะทรงสำแดงพระองค์ บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลาย หายเหนื่อยเป็นสุข จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พัก ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเราก็เบา สอง การทดสอบของผู้ถูกเลือก ผู้ถูกเลือกมักถูกทดสอบเสมอ เพื่อกลั่นพลังดิบที่ซ่อนอยู่ภายใน ความเจ็บปวด การสูญเสีย หรือการถูกหักหลัง ไม่ได้หมายความว่าคุณไร้ค่า แต่คุณมีค่ามากพอที่พระเจ้าจะทดสอบคุณ ให้คุณเจ็บจนรู้แจ้ง สะดุดจนตื่น และพังจนสร้างใหม่ได้ด้วยตัวเอง เหมือนดั่งชีวิตของโยบที่ถูกทดสอบจนเสียทุกสิ่ง แต่เมื่อผ่านก็ทดสอบ พระเจ้าจะคืนให้มากกว่าเสมอ เรารู้ว่าในทุกสิ่ง พระเจ้าทรงทำงานร่วมกับคนที่รักพระองค์ เพื่อให้เกิดผลดี คือคนทั้งหลาย พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะว่าผู้ใดที่พระองค์ทรงทราบอยู่แล้ว ผู้นั้นพระองค์ทรงตั้งไว้ล่วงหน้า ให้เป็นเหมือนพระฉายา แห่งพระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรจะได้เป็นบุตรหัวปี ท่ามกลางพี่น้องจำนวนมาก สาม การตื่นรู้และการเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามกับความหมายของชีวิต ไม่ทนกับคำโกหก และอยากเข้าใจทุกสิ่ง นั่นคือจุดที่พระเจ้าเริ่มเปิดประตูใหม่ให้คุณ ความเจ็บปวดเป็นการปลุกให้คุณตื่นขึ้นจากโลกที่ลวงหลอก สี่ ความโดดเดี่ยวและภารกิจ ผู้ถูกเลือกมักจะโดดเดี่ยว และเดินอยู่ในเงามืด ก่อนที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆ และยืนอยู่บนแสงสว่างที่แท้จริง คุณไม่ได้มาเพื่อมีชีวิตเหมือนคนอื่น แต่มาเพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ห้า ความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ ความเจ็บปวดและการสูญเสียไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่กำลังขัดเกลาคุณเหมือนเพชรที่ยังไม่เจียระไน คุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ แต่ถูกสร้างมาเพื่อเข้าใจทุกคน หก การเป็นแสงสว่าง ผู้ที่แบกรับความเจ็บปวดได้มากที่สุด คือผู้ที่สามารถแบกรับแสงสว่างได้มากที่สุดเช่นกัน พระเจ้าไว้ใจให้คุณแบกแสงสว่างนั้น เพื่อให้ความสว่างค่อยๆ แทรกซึมไปสู่ผู้อื่น โดยไม่ต้องพูด ท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างของโลก เมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาจะซ่อนไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีใครเอาถังครอบไว้ แต่ตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้าน ทำนองเดียวกัน ให้ความสว่างของท่านส่องไปต่อหน้าคนทั้งหลาย เพื่อพวกเขาจะได้เห็นการดีที่ท่านทำ และจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่าน ผู้สถิตในสวรรค์ พระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งว่า เราเป็นแสงสว่างของโลก คนที่ตามเรามาจะไม่ต้องเดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต การเดินกับพระเยซู เส้นทางแคบและลำบาก และอาจเจอกับความเจ็บปวด แต่เมื่อแบกแอกนั้นไว้ ชีวิตเราก็จะยิ่งส่องสว่างเหมือนพระเยซู ความหมายที่ลึกซึ้ง ชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่การมีมากกว่าคนอื่น แต่คือการมีความสงบมากพอ แม้จะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของโลก ความเจ็บปวดของคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นรหัสลับที่พระเจ้าใส่ไว้ในเส้นทางชีวิตของผู้ถูกเลือกทุกคน เพื่อแยกคุณออกจากเส้นทางธรรมดา ความเจ็บปวดที่คุณประสบมาตลอดชีวิต ไม่ได้หมายความว่าคุณด้อยกว่าใคร แต่เป็นเพราะคุณถูกหล่อหลอมให้แข็งแกร่ง ในแบบที่คนธรรมดาไม่เข้าใจ และคุณคือผู้ถูกเลือกที่จะทำให้โลกนี้ดีขึ้นในแบบที่คนธรรมดาทำไม่ได้
อย่าลืมปุ่มกดไลค์กด subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับ ขอให้พระเจ้าทรงอวยพระพรครับ